สวัสดีครับผม อยู่กับช่อง โฟร์อาซีเอ็น นะครับผม วันนี้เรามาหนึ่งวันกับประธาน บริษัทตั้งหวังเจ๊งนะครับผม
เฮ้ยคุณถ่ายอะไรครับเนี่ย
เอามาถ่าย
ในวันนี้ผมจะให้ โฟร์อาซีเอ็น เก็บเบื้องหลังการกินซอยจุของช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งเนาะ
ใช่ครับเรามาดูเบื้องหลังกันนะครับ ว่าจะสนุกเฮฮาขนาดไหนนะครับผม
เออ ตอนนี้เดี๋ยวเลขาผมกำลังซอยอยู่มามาตามมาดูตามมาดู
เออ
กล้องตามมาดูเลย อันนี้เป็น เป็นพื้นที่นาของพ่อตาผมเองครับทุกคน นี่บรรยากาศมีบ่อปลา มีฟาร์มเลี้ยงแพะ มี มีทุ่งนาทุ่งข้าว
มีปลาด้วยครับ
นี่มาดู กำลังซอยอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันอีกที่หนึ่ง
นี่กำลังซอยครับ ซอยหนึ่งหรือซอยสองน่ะ
ซอยสองครับ ถ้าซอยสามนี่หลงเลย พูดไปพูดไปครับ
โอเคครับ นี่คือการซอยนะครับผม อันนี้คือใครครับเนี่ย
เลขากูครับ
<laughs>
เลขากูเอง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เราจะไปหาใบตอง แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
เราจะไปหาใบตรองนะครับผม
เจอแล้วครับตากล้องมึงไปไกลยังครับ ตอนนี้ผมเจอแล้ว เข้าทางไหนวะเฮ้ย ตอนนี้เข้า
นี่นี่นะครับผมเราเจอแล้วครับ
ใช่ไหมไอ้มันเจอรูทางแล้ว ระวังนะฮะ ระวังงูเหี่ยวนะฮะ
โอ้ย
ไปได้ไหม
ได้ได้ได้
กล้องตามมาเลยฮะ ไป
ว้า
เรียบร้อยฮะเราได้ที่รองมาแล้วนะครับผมเราใช้จำเป็นจานนะฮะ
อืม
ก็อยากดูตอนกินตอนอะไรก็ไปดูในช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะ อันนี้ก็เก็บเบื้องหลังให้ โฟร์อาซีเอ็น มันลงช่องสักหน่อยสามปีมันไม่ลงคลิปครับทุกคนฮะ
ไม่ว่างครับทำงานครับเพิ่งว่างครับ
เฮ้ยมันบอกว่ามันหยุดมาสี่ห้าวันนะฮะ
<laughs> เออ
ไปทุกคน
ไป
เดี๋ยวเราไปเจอกัน
Let's go.
ครับเราก็จัดจานเดี๋ยวเราไปเตรียมถ่ายเป็นฉากๆกัน เดี๋ยวมี โฟร์อาซีเอ็น คอยแสดงในช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งด้วยนะฮะทุกคนครับ รอติดตามดูด้วย คนดูกี่แสนวะช่องมึง
อ๋อร้อยกว่าแสน
ร้อยกว่าแสนนะครับผม อย่างมา คือบอกเลยว่าเราเคยทำซอยจุกินครั้งแรกนะแต่เป็นทางการนะนอกนั้นเราเคยกินแบบกับพ่อกับแม่ในวงเล่าไงทุกคนนึกออกไหม เขาทำไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นี่เรามาทำเองไง มันก็ไม่รู้อีโนอีเน่อะไรหรอกเราต้องทำไงทำผิดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับทุกคน ถ้าอยากถูกต้องมึงก็ทำแดกเองไอ้สัตว์
นี่นะครับทุกคนเราก็เสร็จแล้วครับโฉมหน้าจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน
อย่างสวยอ่ะ
เออเป็นไง ฮะ เออ
ลกไปหมด
ใช่ครับนี่นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยครับผมมา
ปะเราเดินทางไปที่ location ถ่ายของเรา มอน เดินตามไปนะ เร็วเกิน
โอเค ไปเป็นไง
ครับผม
ดังปีเลย
ยังไม่ได้ประกอบนานก็งงๆเหมือนกันครับ
เรากอไปตอนเสร็จเลยนะครับทุกคน
เออ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
เรากำลังประกอบหุ่นยนต์ของเราอยู่
อ๋อ
นั่นไง
มีการ
ถือว่า balance อยู่นะ
มันขยับได้ด้วยครับ
ถือว่า balance ครับ
ใช่ครับมันขยับได้ด้วยครับ
แกหรือว่าเอา อีกนิดนึงขออีกนิดนึง
อืมนี่นะครับผม
เอาคิดดูมันสามสิบกี่บาทแต่นี่มันดำ
บอกเลยถ้าผมซื้อตัวเนี้ยมาวันแรกผมปวดหัวมากครับทุกคน กว่าผมจะตั้ง balance เป็นอะไรเป็นนะ ไปถือว่าได้ละถ้ามันอยู่อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ โอเคถือว่าดี
โอเค
เรามาดูแกนนี้กันโอเคได้
ไอ้รวนกระโดดน้ำ
โอเคได้
ได้แล้วครับโอเค ครับผมก็เป็นเบื้องหลังนะครับกำลังซ้อมบทกันอยู่ครับ
กำลังถ่ายแล้วกำลังถ่ายแล้ว โอเคต่อจากนี้ ทุกคนเงียบนะผมจะต้องถ่ายก่อน จะเป็นฉากของ ลุงมาจากเต้าใจกับเลขาหมด
เออ
อะไรยัง
ไปใกล้ๆ
ไอ้ตุนไม่ต้องมาใกล้ขนาดนั้น ไกลเห็นหมดเลย
ไหน นี่นะ เห็นตีนไหม
เดี๋ยวกูแกล้งดูรถ
กูเดินมาเอานะ
ยัง
อ่ะสามสอง
สามสองหนึ่ง
ลุง กูหิว
อะไร หิวอะไรอ่ะ
ซอยจุ
จะกินซอยจุ
เออ
อยู่ไร่อยู่น้ำจะกินซอยจุ โอ้เกินไปมันจะมีที่ไหนขายอ่ะ
กูหิวไง
ไม่มีหรอกไม่ได้หรอก ไม่มีมึงจะมากินอะไรซอยจุกินอย่างอื่นไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้
ปลาก็มีเนี่ย
ไม่ได้อยู่ซอยจุแซ่บๆ
โอ้โหกูจะหาที่ไหนได้เลยหามึงบ้าเปล่า เออรถก็มาพังกลางทุ่งนาเนี่ยจะมาหิวซอยจุ เกินไปไม่มีขายหรอก อ่ะคัดเลย แดงแล้ว สามสองหนึ่ง จะกินซอยจูที่ไหนเลขามันร้อนก็ร้อนเนี่ยใครจะมาขายให้อยู่กลางป่ากลางเขาเนี่ย
หิวเลยค่ะหิว หิวจริงๆนะเนี่ย
มันไม่มีหรอก
โทรสั่งเซเว่น
เซเว่นไหนจะมีซอยจุ ซอยเว่นไม่มี ไอ้เหี้ย
มี
เนี่ย
ขอกิน
ซอยจูไหมครับซอยจูครับซอยจูครับ มีซอยหนึ่งซอยสองซอยสามแล้วก็ซอยจูครับ
มีซอยจุมาขายแถวนี้ด้วย
ไปกินเลย
รับรับไหมครับ
รับค่ะรับรับรับ
ซอยจูนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว มีซอยจุมาขายด้วย
ใช่ครับซอยจูครับ
นี่ลุงไม่เดินไปเข้าหมู่บ้านเลยเหรอลุงมาตรงนี้เลยเหรอ
อ๋อเพิ่งทำเสร็จครับ
กินก่อนนะ
อ๋อถ้าเสร็จเฮ้ยเฮ้ยกล้องมาดูเฮ้ย
โอเคครับ น้ำจิ้มก็มีนะครับผมน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มแถมพร้อมครับเป็นชุดเลยครับผม
โอ้ยมีน้ำจิ้มแถมพร้อมด้วย โอ้ยังสวย เฮ้ย
เท่าไหร่คะ
เออเท่าไหร่ดีอะ
เท่าไหร่อ่ะมึงทำมาขายเท่าไหร่อ่ะ
เออเท่าไหร่ดีอะ ประมาณลัก
เอาเงี้ยเอาไปเลยให้ให้ไปพันหนึ่ง
โอ้ขอบคุณคุณมากครับขอบคุณมาก
ไม่ต้องรอนะ
อู้ซอยจุพันหนึ่ง
ครับโอ้ขอบคุณครับ
อุ้ย
กินให้อร่อยนะครับ
ครับอันนี้คืออะไรครับมาแนะนำมาหน่อยดิ
อันนี้คือเลือดนะครับผม
เลือด
เลือด
เอออันนี้ล่ะอันนี้ล่ะนี่นี่นี่
อันนี้คือ ดีนะครับผมดีวัวนะครับ
ดีวัว
ใช่ครับผม
อู้กล้องหืม
นี่ก็มีผักผลไม้นะครับผม
เอางี้ไม่ต้องล่ำไรดีกว่า หิวละไป
อะไรนะ
หิวแล้ว
ไม่ต้องอะไรนะ
ไม่ต้องล่ำไรละ
ไม่ต้องล่ำไร ไม่
หิว
แต่ผมลำก่อน
ต้องล่ำไร เอ้ยอะไรของมึงอะ
อะไรบ้าง
ไปเถอะ
อู้ตับสดอย่างน่ากินเดี๋ยวเราไปกินที่กระท่อมเลยไหม
ไป
เอ้ยไปเฮ้ยเดี๋ยวมึงมากินกับกูด้วย
โอโอเคโอเคไปไปโอเค
ขอบคุณที่มาขายให้ อ่ะครับ
อืม
อื
นี่นะ
ม
อือหือ
แดกอย่างเดียวครับ
น้ำจิ้มขมเปรี้ยวหวานมาเต็มแบบอร่อยมาก
อืออย่างนี้เลย
อืม
อืม
เดี๋ยวลองนี้ให้ดู
ยังอร่อยอ่ะ
อืม อันนี้คือไม่เหนียวเลยอ่ะ คือกรอบอร่อยมาก
ฮะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาพันเอาพันตึกเนี้ย
ดูดู
บอกเลยว่าเป็นการกินซอยจุครั้งแรกเนาะ
ใช่
โอ้โหโชคดีนะมีคนมาขายให้อ่ะ
อืม
ต้องขอบคุณ ขอบคุณมึงด้วยนะพ่อค้า
ใช่ครับ ออร่อยทำเองนะเนี่ย โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมการถ่ายทำของบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะครับผม
เสร็จเรียบร้อยปิดกองเรียบร้อยฮะ
ใช่ครับผม
ก็เสร็จ
ก็นะครับ วันนี้ก็
เออ
ถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม
เราต้องขายด้วยครับ
แล้วก็ไปติดตามคลิปเต็มได้ในช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งเลยนะครับผม
อ่าใช่ไปดูคลิปเต็มกันได้นะ
โอเคครับผมวันนี้
ฮะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้า